Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะก็พบกับบูมกับหว่องค่ะ
Welcome to PREPHIM Channel กลับมาพบกับบูมกับวองครับสำหรับคนที่เวลาบูมถ่ายคนเดียวนะครับแล้วไม่มีผมแล้วชอบมาเมนว่าโอ้ไม่มีพี่วองไม่ดีเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับเอาจริงรอเพลงต่อไปก็ได้ก็รอคลิปต่อไปก็ได้ถ้าเกิดว่าบูมมันไม่ถ่ายคนเดียวก็คือวันนั้นก็ไม่มีคลิปลงไงตามแผนที่เราแบบตั้งไว้บางทีผมอุบัติเหตุอ่ะเอ้ยต้องไปทำอันนู้นต้องไปทำอันนี้เข้าใจไหมทุกคนเพราะงั้นบูมทำคนเดียวมันก็เหมือนกันมันก็โอเคเดี๋ยวนี้บูมมันก็เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเผลอๆมันรู้เยอะกว่าผมอีกเอาจริงแค่บางทีผมอาจจะพูดทุกคนอาจจะชอบแบบว่า character ความกวนส้นตีนของผมอะไรอย่างเงี้ยบางคนนะบางคนนะแต่บางคนที่เกลียดผมว่าอาจจะเยอะกว่า <laughs> เพราะงั้นจริงๆแล้วบูมมันก็รู้เรื่องมันไม่ใช่มันไม่รู้เรื่องบูมเป็นคนเลือกเพลงแล้วบูมก็เป็นคนฟังว่ามันดีไม่ดีอะไรเงี้ยเป็นคนคัดเลือกทั้งหมดเพราะงั้นบูมรู้เรื่องอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงนะทุกคนส่วนความกวนตีนมึงรอดูคลิปหน้าโอเคไหม
แล้วมันไม่ใช่ว่าบูมถ่ายคนเดียวแล้วหว่องไม่ได้รักเพลงนั้นมันไม่ใช่
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่ามีคอมเมนต์หนึ่งใช่ไหมที่บอกว่าสังเกตว่าเพลงที่แบบไม่ค่อย rap อะไรเงี้ยพี่หว่องจะไม่ทำประเด็นคือพอบูมต้องทำคนเดียวเนี่ยบูมก็จะเลือกเพลงที่บูมแบบเขาชอบเขาก็ประมาณนี้รักๆหน่อยร้องๆหน่อยอะไรเงี้ยบูมเขาก็ชอบแบบสไตล์นี้ด้วยเป็น
ทำได้
rap แบบเมโลดี้อะไรเงี้ยมากกว่าที่จะ rap pure ๆพอไม่มีผมบูมเขาก็อยากจะทำแบบนั้นมากกว่าเพราะบูมรู้สึกอินกับแบบนั้นมากกว่าโอเคนะมันไม่เกี่ยวว่าผมไม่ชอบเพลงนั้นหรือเปล่า
แล้วไม่ใช่ว่าบูมไม่ชอบ rap ล้วนๆ rap pure ๆบูมก็ชอบเพียงแต่ว่าในเมื่อหว่องไม่อยู่อะบูมก็เลยอ่ะโอเคเพลงไหนที่บูมรู้สึกว่าบูมทำได้
ใช่ เนื้อหาที่มัน mass mass หน่อยเวลาบูมมันอยู่คนเดียวโอเคมันรู้สึกว่ามันอินอันนั้นมากกว่าแต่เวลามีผมมันก็จะเล้าไงว่าแบบว่าเฮ้ยโอ้โหคำแม่งสวยแม่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
feel มันก็จะมาแต่
มันอยู่ด้วยกันได้
ใช่ก็เลือกเพลงที่ถูกใจเขา
ป๊อปอะไรอย่างเงี้ย เออ
Yes.
มากกว่าแค่นั้นเองมันไม่เกี่ยวว่าผมชอบไม่ชอบโอเคนะเวลาบูมทำคนเดียวคือไม่เกี่ยวผมเลยบูมก็เลือกเองทำเองของมัน
ใช่ โอ โอ เพราะทุกวันนี้หน้าที่คือหน้าที่บูม
ใช่ทุกวันนี้เพลงที่มาทำในช่องตลอดเนี่ยก็คือเพลงที่บูมเลือกอยู่แล้ว
เพลงที่บูมเลือกหมดเลยใช่
ตามนี้นะครับเหตุผลเวลาบูมทำคนเดียวแล้วเวลามาเม้นนะครับบูมมันก็รู้สึกไม่ดีนะแล้วก็โอเคเหตุผลมันก็คือประมาณนี้ครับก็ขอให้ทุกคนเข้าใจฝากไว้
โอเคค่ะว่าเพลงเนี้ยที่เราจะมาทำเป็นของน้องที่เราไม่ได้ทำมานานสักพักละนะคะ
เขาก็ไม่ค่อยออกเพลงมาสักพักแล้วด้วย
ใช่ใช่เพลงของ AT นั่นเองนะคะก็คือเพลงเรื้อนมา
เลือน
Yes.
เดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กันเลยนะคะเพลงเรื้อนค่ะ อะไรบูฮาวาย บูฮาวาย
ครับ ค็อกเทลค็อกเทล
ค็อกเทลม็อกม็อก
อย่ามาเลือนเมาจนพูดไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเขาจะพูดเขาเรียกว่าเลือน เพื่อนต้องคอยตามเช็ดแค่อ้วกไม่เท่าไหร่แต่เครียดที่เลือน
AT ผมยาวอ่ะ
เออ
โวยวายพูดคำเถียงคำเมาก็ไปนอนเงียบอย่าเลือนขอร้องอย่ามากลางตอนเซคอยสร้างแต่พลาปะโถไอ้เหี้ยอย่าเลือนไม่เป็นเหยี่ยวใส่เดี่ยวไม่มีใครซ้อนเสี่ยงไม่เกี่ยงถ้าใจพร้อมจะที่ไล่ตีนไวถ้าเป็นเซียนอย่างเสี่ยวเดี๋ยวเป็นเหนียว38แม่งใจร้อนแต่กูแลบ
เหมือนด่ากูเลย โอ้โ
โอ
ในมือมีไม้ค์พร้อมใครเป็นแบกเชิญแอบเอาไปฟ้องไม่มีแดกไม่แคร์แขนใครคล้องก็ไม่แปลกอยากแตกเข้าใจน้องไม่เสียเวลาและเสียเวลาไม่อยากจะฟังให้มองไว้ตาเจรจากันแต่ละ
ห
หน้าผมยาวอ่ะ
คำไม่ใช่ผู้สไตล์บนนภามาจากสลัมคนที่แก่ตัวมึงถึงหาที่มันจะพายมึงเลยยำไม่ต้องมากับฟ้าจนเหลือไอ้หาแค่พอประทังได้กระแสของหางซึ่งน้ำยากันเชลบัมใช่ไปแล้วมันตักไว้ในบาร์เป็นคำประพันธ์ทั้งงานจะไว้เลยว่าสุดท้ายไม่มีทางอยู่บนบัลลังก์เหลี่ยมจัดชอบเล่นแง่หลอนการ์ตูนคือว่าตามมิเนตตามสบายมึงจะแก้เพราะกูแค่ประจานไม่ต้องการจะเทไหนประเมินว่าขึ้นไปกี่เมตรตีนอยู่บนดินไม่ใชบนเมฆแน่ไปยังมึงทุเลศแย่โดนก็พูดถึงผู้หญิงนั่นเพศแม่อย่ามา
เอ้ย ไม่มีทางอยู่บนบัลลังก์ ตามการ์ตูนหรือว่าตามมีเนตร
อืม
เลื้อนเมาจนพูดไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยคนจะพวกเขาเรียกว่าเลื้อน
ผู้หญิงกับเพศแม่
เกลียดท่อนฮุกเพลงนี้
เพื่อนต้องคอยตามเช็ดแค่อ้วกไม่เท่าไหร่
รัก
เหมือนบูมด่ากู
แต่เครียดที่เลือนโวยวายพูดคำเถียงคำเมาก็ไปนอนเงียบอย่าเลื่อนขอร้องอย่ามากากตอนเซคอยสร้างแต่พลาปะโถไอ้เหี้ยอย่าเลื่อนเบอร์หรือมึงตีหน้าอ่อนเมื่อสมองไม่ได้มีเป็นก้อนเวลามึงเหลือให้ทั้งปีเลยซ่อนถ้าวันไหนหาเจอเดี๋ยวตีนไปป้อนเด็กติดตามที่มึงมีในช่องไม่สนใจถ่ายรูปยีใบท่อมมาจนต่อคิดได้ดีไปตอนเพลงมึงหญิงกับยานั่นละมีในซ่อง
อืม
เสื้อลำงานแทนหนังคนน่าสงสารและพุ่งกลับไปโกพี่เกมเราแสดงโอเคไม่เจไม่ตามลำดับแล้วมันช้ำเคว่าใหม่แต่ยังคงซ้ำข้างในคำศัพท์กูไม่ต้องแปลจนไม่ประหลาดเพราะกูกันไหลไปตามลำดับให้ปฏิญาว่าใจกูมีแค่เรื่องขอได้เป็นคำศัพท์ถ้าปวดก็ไปรักษาให้หายไม่ต้องมาบอกไปบำบัดรู้สึกเป็นสิ่งที่เห็นด้วยตาก็ขึ้นมารู้แต่มีวันดับแล้วไม่ต้องคิดระยะชีวิตไม่คุณภาพเป็นโลกกับยามาเลื่อนเมาจนพูดไม่รู้เรื่อง
มีเรียเรคคอร์ด
รัวจัดนะ
ไอ้เหี้ยคนจะพวกเขาเรียกว่าเลือน
เออ
เพื่อนต้องคอยตามเช็ดแค่อ้วกไม่เท่าไหร่แต่เครียดที่เลือนโวยวายพูดคำเถียงคำเมาก็ไปนอนเงียบอย่าเลื่อนขอร้องอย่ามากางตอนเซ
จริง จริง
คืออ้วกเละเทะไปเลยดีกว่าใช่ปะ
คอยสร้างแต่พลาปะโถไอ้เหี้ยอย่าเลื่อน
เอาไม่ได้เหรอ
อ่ะ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอรักเพลงนี้
เออ
รักเพลงนี้ <laughs> ทุกคนไปฟังความคิดเห็นของบูมใน recap นะคะตามมาค่ะ